วันนี้เราอยู่กับเทรนเนอร์เราก็อยากมาให้เทรนเนอร์เนี่ยช่วยแชร์เรื่อง
อืม
Wow.
ของปัญหาโลกแตกใช้คำว่าปัญหาโลกแตกเลยว่าตอนนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมมากๆเรื่องคอบ่าไหล่อันนี้เป็นเพราะว่าพฤติกรรม
ครับ อืม ครับ อืม
การเล่นมือถือส่วนตัวเนี่ยเอก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเล่นมือถือ iPad เดี๋ยวหันไปแบบโน้ตบุ๊กเนี่ยโอ้โหทุกอย่างเลยมันล้าไปหมดเลยอยากให้แบบเหมือนช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆว่าวิธีการดูแลตัวเองหรือว่าการแก้ปัญหา
อืม อืม ครับ อืม
เราสามารถที่จะใช้การออกกำลังกายของเราเองในแต่ละวันเนี่ยทำท่าไหน
อืม อืม
ที่ช่วยในเรื่องของการแบบ
อืม
บรรเทา
ครับยินดีครับก็จะแบ่งเป็น2 part นะครับ part แรกก็เป็นส่วนของการออกกำลังกาย part ที่2การยืดนะครับแบ่งเป็น2 part เลยกล้ามเนื้อที่คนจะเจ็บ ล้าตรงคอบ่าไหล่ตรงนี้ครับเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อทราพีเซียส ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อตรงนี้ให้มันแข็งแรงขึ้นเนาะอันดับที่2คือการยืดเหยียด คือเกิดเรามีกล้ามเนื้อที่ ไม่ตึงตัวนะครับคือมีความยืดหยุ่นที่ดีการบาดเจ็บมันก็จะเกิดได้น้อยกว่าคนปกติเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเริ่มจากท่าออกกำลังกายก่อน ท่าแรกจะเป็นท่า shoulder shrug นะครับก็จะเป็นการจับนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา2จังหวะ1 2มันเต่าหดคอครับแล้วลงจังหวะเดียวค่อยๆคลายมันออกช้าๆขึ้น ขึ้น ลงช้าๆออฟฟิศซินโดรมมันเกิดจากการเกร็งใช่ไหมครับค้างไว้โดยที่มันจะทำให้เกิดพังผืดเราอะต้องการที่จะให้มัน move ขยับมันมากขึ้น ขึ้นขึ้นลงช้าๆค่อยๆยืดกล้ามเนื้อลงมาโอเคแค่นี้ก่อน เอาท่าง่ายๆก่อนครับผม คือใครไม่มีเอาขวดน้ำที่บ้านก็ได้นะครับหรือว่าเป็นดัมเบลก็ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน อ่ะ
ยืดสองจังหวะขึ้นสองจังหวะ
ครับขึ้น2จังหวะขึ้นขึ้นแล้วก็ลงจังหวะเดียวให้จินตนาการว่าเรากำลังเหมือนเต่าหดคอครับ ขึ้นขึ้นแล้วลงจังหวะเดียวใช่ จุดที่ควรระวังคือห้ามยืดคอไปด้านหน้าอย่างนี้ ห้ามเด็ดขาดนะคือขึ้นไปตรงๆธรรมดาเหมือนเต่าหดคอแค่นั้นเองครับ โอเคประมาณนี้ทำประมาณสัก20ครั้งแล้วก็สัก3รอบพักประมาณสัก1นาทีแล้วก็ทำอีกสักรอบหนึ่ง2รอบจะได้ครบ3รอบแค่นั้นเองครับ โอเคประมาณนี้ ส่วนท่ายืดนะครับก็จะมี2ท่าที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือจะเป็นท่านี้เอามือไขว้หลังแบบนี้นะครับช้าๆนะครับลองไขว้หลังดูข้างเดียว ข้างไหนก็ได้สมมติข้างขวาใช่ไหมฮะส่วนข้างซ้ายเนี่ยเราก็จะจับศีรษะตัวเอง จับแบบนี้ ใช่ครับผม แล้วก็เฉียงไปด้านหน้านิดนึงแล้วก็เอียงคอไปด้านซ้ายนิดนึงด้านหน้านิดนึงแค่นี้ครับ เนี่ยครับแล้วก็กดลงไปเลย
โอ้รู้สึกตึงเลย
มันจะรู้สึกตึงบริเวณตั้งแต่ตรงนี้เลยตั้งแต่ไหล่ลามขึ้นไปถึงก้านคอตรงนี้เลยสุดเลยใช่ ค้างไว้ประมาณสัก2ลมหายใจหรือว่าประมาณ 10-12 วินาทีแล้วก็คลายออกแป๊บหนึ่ง โอเคพอ คือถ้าเกิดว่านานเกินไปเนี่ยถามว่าได้ไหมก็ได้แต่บางคนมันตึงมากจนแบบยืดนานเกินมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น <laughs> ทำให้กล้ามเนื้อเกิดการบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นเรายืดจำนวนเวลาที่เหมาะสมมาดีที่สุดครับสัก2ลมหายใจยาวๆครับอ่ะลองอีกข้างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ดึงไปเลยดึงเองเลยถ้ามีคนดึงให้ก็จะประมาณนี้ แต่ต้องแนะนำว่าต้องคนที่ดึงเป็นนิดนึงถ้าดึงไม่เป็นมันจะดึงผิดจุดแล้วเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอาดึงเองให้ที่เราสามารถทำได้ดีกว่า โอเคประมาณนี้นี่ท่าแรก ส่วนท่าที่2จะเป็นท่าเอามือประสานกันไว้อย่างเงี้ยครับ ใช่แล้วก็ไว้ตรงกลางศีรษะของเราเลย ใช่แล้วก็หุบเอาศอกไปด้านหน้าอย่างนี้ แล้วก็บินอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคแล้วก็งอตัวครับแล้วก็พอก้มศีรษะลงเนี่ยเราจะรู้สึกตึงบริเวณก้านคอเราละรู้สึกไหมครับ
อ่าใช่ใช่
ใช่ทีเนี้ยเราก็แค่ดึงศอกเราอะลงด้านล่างมันจะเริ่มไล่จากก้านคอลงไปที่กลางหลังของเราเลยก็คือตรงที่ผมบอกทาเพเซียสทั้งหมดอะครับกลุ่มกล้ามเนื้อตรงด้านหลังเนี่ยจะโดนยืดออกมา แล้วก็ค่อยๆงอตัวอีก งอตัวงอตัวอีกมันจะลงไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมรู้สึกใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ผ่อนคลายสัก2ลมหายใจ นี่แค่นี้เลย
โอ้โห
เบาเลยใช่ไหม
รู้สึกเลยรู้สึกโดน
ใช่ใช่มันรู้สึกเบาตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยครับ ประมาณนี้ ทำสัก3รอบก็ได้ครับสัก2ลมหายใจสัก3รอบก็รู้สึกสบายขึ้น แต่ว่าผมขอฝากไว้นิดนึงก็คือเวลาที่เราเป็นแล้วอันนี้คือการแก้ที่ปลายเหตุ จริงๆเราอยากจะหายเรื้อรัง การเป็นมันจะเป็นแบบเรื้อรังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกกำลังกาย เสริมด้วยพร้อมด้วยกับการแก้ที่ต้นเหตุก็คือ สังเกตการใช้ชีวิตของเราถ้าเกิดเรามีการเล่นโทรศัพท์หรือว่าเล่นอย่างเงี้ยถ้าเรามีการยกไหล่ขึ้นมาเมื่อไหร่ให้เรานึกถึงว่าอ่ะ ตอนนี้ผิดละเราต้องคลายมันออกบ้างไม่งั้นมันจะเกิดการตึงตัวของตรงสะบักตรงนี้
ใช่
แค่นั้นเองครับประมาณนี้ขอฝากไว้ที่ต้นเหตุด้วยไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุอย่างเดียวมันอาจจะช้ากว่า
โอเคก็ โอเคก็คือหลักๆถ้าเรามา
ครับผม
ใช้ตัวการออกกำลังกายช่วยก็คือทำให้กล้ามเนื้อต้นคอมันแข็งแรงมากขึ้น
ครับ แข็งแรงมากขึ้นไม่เกิดอาการเกร็ง
แล้วก็การยืดก็คือช่วยให้มันผ่อนคลาย
ใช่ คลายเพื่อให้มันสลายตัวของแลคติกหรือว่าตัวของเลือดที่มันคลั่งอยู่บริเวณเนี้ยที่มันช้ำๆอยู่ตอนที่เราเกร็งอ่ะมันก็เริ่มจะคลั่งอยู่ข้างใน มันทำให้มันไม่ได้คลายตัวออกไปให้มันยืดให้คลายตัวไปบ้างใช่ครับ
อ่า
ประมาณนี้
โอเคก็เป็น3ท่านะคะอยากให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะนะคะถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะก็อาจจะแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องของอาการออฟฟิศซินโดรมเพราะว่าจริงๆแล้วคนเป็นกันเยอะมาก
ครับ ครับ จริงครับ ใช่
เนาะ
ส่วนใครแก้แล้วดีอะไรเงี้ยครับก็คอมเมนต์มาด้านล่างดูว่าดีจริงหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ